นี่ฮะคุณผู้ชมครับที่เขาหันอยู่นี่ครับเป็นกลุ่มนะฮะผู้ประกอบการวงดนตรีเครื่องเสียงในนามของชมรมวงดนตรีเครื่องเสียงนครลำปาง เปิดก็ได้เดินทางไปตะวานี่นะครับยื่นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับเพื่อจะขอผ่อนปรนนะฮะประกาศที่ทางจังหวัดได้ประกาศออกมาว่ามีการจัดงานนั่นผู้ร่วมงานนั่นต้องบ่เกิน200คนนี่นะครับเปิ่นก็เลยขอนะครับผ่อนปรนให้เป็น800คน ทั้งนี้นะครับเปิ่นก็ว่าเพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการเองนะครับที่แบกรับภาระนะฮะ ต่างๆนานาหลังจากเกิดโควิด -19 ที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนี่นะครับ แต่ว่านี่ครับคุณผู้ชมครับ24มิถุนายนนี่นะครับกลุ่มผู้ประกอบการวงดนตรีเครื่องเสียงในนามชมรมนะครับวงดนตรีเครื่องเสียงนครลำปางเปิดกับป้ากันมานะครับที่หน้าศูนย์ราชการจังหวัดลำปางนำโดยนายเอกสิทธิ์ครับมานะรุ่งโรจน์ ซึ่งเป็นประธานชมรมวงดนตรีเครื่องเสียงนครลำปางก็ได้นำครับรถบรรทุกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องเสียงต่างๆซึ่งมื้อนี้นะฮะเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพจัดตั้งวงดนตรี มาจอดเรียงกันครับบนถนนหน้าศูนย์ราชการจังหวัดลำปางก่อนที่จะปากันถือป้ายครับข้อความต่างๆเดินเข้าไปบริเวณทางเข้าด้านหน้ามุขศาลากลางจังหวัดลำปางเพื่อที่จะยื่นขอนะครับการอนุโลมและผ่อนผันนะครับจากประกาศเดิมของจังหวัดและก็ได้อ่านแถลงการข้อเรียกร้องนะครับขอผ่อนปรนมาตรการของจังหวัดลำปางโดยกลุ่มนี้นะครับเปิ่นก็ได้ขอให้ทางผู้ว่าทบทวนแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำสั่งหรือมีมาตรการอื่นใดนะครับผ่อนปรนนะครับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ให้กับกลุ่มนี้ได้พ่องนี่นะครับ
ผมจะอ่าน หากจำนวนคนมากกว่า 200 คน ซึ่งล้วนเป็นผู้มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดำรงรายได้อยู่ด้วยการรับจ้างในงานเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นนัก
ซึ่งกลุ่มนี้นะฮะที่ปากันมาตรงนี้นะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักดนตรีนะครับที่เคยรับงานขึ้นบ้านใหม่เคยรับงานแต่งงานงานจัดเลี้ยงต่างๆนั่นแหละครับพอโควิดมันเข้ามาก็ยังว่านะครับคนจ้างงานก็จะจ้างกับบ่ได้แหละครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ล้วนแล้วก็เป็นผู้ที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตและก็มีรายได้อยู่กับการรับจ้างงานเกี่ยวกับดนตรีงานร้องเพลงนะครับซึ่งผู้ที่ฮื้อเจ้าเครื่องเสียงก็มีในนี่ตัวนะครับได้รับผลกระทบ อย่างแน่นอนครับโควิดที่ผ่านมาแล้วก็เป็นกลุ่มแรกเลยนะฮะที่ถือได้ว่ารับผลกระทบอย่างหนักครับหลายคนหลายท่านนั่นนะครับที่เป็นนักดนตรีถึงกับต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอุปกรณ์ทำมาหากินเครื่องเสียงกีตาร์นะครับกลองคีย์บอร์ดนี่นะฮะเอาไปขายหมดนะฮะบางคนนั่น แทบจะบ่เหลือนะครับ อุปกรณ์ตี้ใจ๊ทำมาหากิ๋น ก็เนื่องจากครับ โอ้ ตั้งแต่ปี๋ 2564 ต้นปี๋เป๋นต้นมานะฮะ งานมันก็บ่มีแล้วครับ ซึ่งลักษณะดังกล่าวตี้มีผลตรงนี้ ก็เลยเดือดร้อนครับ เดือดร้อนอย่างหนักนะฮะ เพราะทุกคนนั่นก็ต้องมีก้าใจ๊จ่าย มีรายได้บ่มีนะครับ แต่รายจ่ายมีเต้าเดิม ครอบครัวก็ต้องดูแล ลูกก็ต้องเข้าโรงเรียนนะครับ แต่ว่าบ่มีงาน เมื่อมีก๋านผ่อนปรนนะฮะ ล่าสุดนั่นจากประกาศงานต่างๆ ก็บ่หื้อคนร่วมงานเกิน 200 คนครับ เปิ้นก็เลยมาขอเป๋นสัก 800 คนได้ก่อ เพราะถ้าสัก 800 คนนั่น ก็ถือว่างานเหล่านี้นะครับ ก็จะมีก๋านจ้างเครื่องเสียง มีก๋านจ้างนักร้อง นักดนตรีก็จะสามารถตี้จะมีรายได้กับเปิ้นพ่องอี้นะครับ ทั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านของจังหวัดลำปางครับ ก็ได้มีทางด้านของว่าที่ร้อยตรีวีรยุทธ์นะครับ นิรมานวิทุโรจน์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำปาง นางสุกลรัตน์ จันทร์มณีฮะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด พร้อมเจ้าหน้าที่นะครับ มาฮับหนังสือ และก็ข้อเสนอต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อจะส่งมอบต่อหื้อกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เพื่อพิจารณาต่อไปนั่นเองครับ